สวัสดีครับ ผมชื่อลูอี้ ผมจะมาเล่นเป็น blot ผมจะบอกไว้ให้นะว่าวิธีเล่น blot จริงๆอ่ะ ก็คือ blot เขาอ่ะข้อเสียเยอะชิบหายเลยนะครับ นี่อย่างเช่น คำอันนี้นะครับ นี่คือ skill check ของ blot นะครับ skill check อยู่ที่1ดาวนะครับ ข้อเสียก็ปั่นช้ามากเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีก็แค่ stamina กับ speed นะครับ แล้วก็ stealth ด้วยนะครับ เขาเหมือนกับของสเปาเลยนะครับ แต่ค่าแตกต่างกัน แต่ไม่แค่แตกต่างกันอย่างนี้ ผมจะมาเล่น blot ใน พราวิดรันก็เซิร์ฟเวอร์รวมตัวแล้วแหละ ก็มาเล่นกัน ขอร้องได้หนึ่งซึ่ง1ไลค์ผมจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ผมแค่อยากได้แค่10ไลค์ก็พอ ได้ไหมครับพี่ ขอร้องแหละ ผมจะมาวิธีสอน blot ให้เก่งขึ้นนะครับ blot เขาเป็นสาย support ทีมแบบ เช่น เขาจะเรียกบอสจูเนียร์ มาแล้วก็จะไปรัด stun ให้ที่รัดทำ damage ให้ จะเช่นชวนโปรที่มี stealth ที่น้อยที่สุดในโลก แต่ blot จูเนียร์เขามี stealth ที่น้อยกว่าเยอะ ผมจะมาเล่นเป็นอย่างเช่นทีมอย่างนี้ ทีมที่จะมีตัวละครอย่างเช่นกอดี้ ลูอี้ กอดี้2คน วี1คน เชลลี่1คน คอสมัน1คน ฉันจะล่อเอง แคนโซ เขาบอกว่าโซมึงเป็นอีเซสเตอร์ก็คือเป็นตัวล่อใช่ไหม ฉัน backup โอเคฮะ เขาบอกให้วิธีเล่น blot จริงๆเป็นสาย support นะครับ อันนี้เป็นสาย support คุณอย่าลืมเพื่อนร่วมทีมอย่างเช่นสอน stealth อย่างเช่น นี้กับ ไบรนี่กับ กอดี้ด้วยนะครับ กอดี้เขามีสูตร stealth ผมบอกไว้แล้วมือถือผมไม่ดี ผมจะมาเล่นแค่กอดี้พอในเนี้ย เห็นเพื่อนร่วมทีมโดนไล่ล่าแบบนี้ เพื่อนร่วมทีมเราอ่ะเป็นสายดีเลยนะแต่ แค่ผมมาหาเทปเอาไว้ช่วยวีเฉยๆ ผม ผมสงสัย และทำไม Twisted ต้องมีตัวแรกด้วยจะใช่เทรมโปอ่ะ ผมจะมาบอกอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตใหม่ของ Dandy's World จะเป็นอัปเดตคริสต์มาส อีกถัดไปก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยนะครับ ปีใหม่เมื่อไหร่ผมจะพูดทันทีเลยนะครับ ผมจะลงคลิปตอนที่วันมีนาคมก็คือปีถัดไปแหละ ตอนเนี้ย ปีถัดไปคือปีที่ใกล้ละถึงก็คือปี 2006 ผมจะลงวิดีโอแค่อันเดียวพอเพราะผมไม่มีเวลาว่าง ผมบอกไว้ให้ Twisted เนี่ยไม่ดี วิธีได้เมนเร็วขึ้นเหรอครับ ก็ผมจะบอกให้วิธีได้เมนเร็วขึ้น คุณต้องเล่นแบบสปราว ไม่ใช่ครับโรเจอร์นะครับ ผมเรียกว่าโรเจอร์เพราะว่าผมไม่สน เพราะโรเจอร์เขาเป็นสายเก็บ stealth แท้จริงเลย คือเขาเป็นสายเก็บอะไร skill check ก็แย่แม่ง เจอเชอรี่ แต่เวอร์ชันเก่าเขาจะให้กดแบบนี้ เวอร์ชันใหม่อ่ะเวอร์ชันเครื่องแบบ circle เครื่องรู้จักไหมคือเป็นแบบเครื่องวนล้อน่ะนั่นแหละเครื่องมันให้กดตรงที่เป็นลูกกลมๆอ่ะ ผมแหลกหน่อยนึงอ่ะนิดเดียวเองผมแหลกแค่นิดเดียว แต่แหลก What เอ้ย ผมหาทีมแบบนี้ไม่เจอสักทีเนี่ยผมเห็น ผมตัดให้มันอยู่แต่เท่านี้ไว้ก่อนผมไม่มีเวลาเล่นละ ผมบอกไว้ให้ผมตายในชั้นหนึ่งไม่ใช่นะครับ แล้วใครตายเหรอไรนี่หรือเปล่า ฉันเกลียดมึงแดนดี้ เขาก็ผมแปลภาษาให้นะครับเขาพูดอะไรกันรู้ไหม เขาพูดว่าฉันเกลียดนายแดนดี้ เขาพูดอะไรเนี่ย อ๋อเชียกตัวขโมย ตัวขโมยจีจี้ บรอด โอ้โห ผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะเนี่ย ผมลงคิดอันนี้ช้าไปหน่อยแน่นอนครับ ผมไม่มีเวลาเล่นเลยครับ ผมอ่ะจะบอกไว้ให้นะ ผมจะลงคลิปตอนที่ปีใหม่เท่านั้นถึงจะปีสอง ปีที่ใกล้จะปีใหม่เนี่ย ก็เพราะว่าผม หายไปนานเลย โอ้ชิบหาย ผมคิดว่านี่คืออะไร นี่ skill ของ blot ชื่อว่า blot จูเนี่ยเขาจะช่วยเอาไว้ตอนที่เพื่อนร่วมทีมที่อย่างเช่น2 stealth กับ0 stealth อ่ะครับ โอ้ come on เอาทีมใช่ไหมเนี่ย เอาจะพลาดให้ได้เลย มือถือแบบเก่าก็ทำได้นะ อีกถัดไปมันปีถัดไปแล้วด้วย ขอให้เป็นแบบเช่นนะ ผมจะตัดคลิปดีไหมนะครับ ผมไม่ตัดครับ ผมจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง โอเค อ๋อขอโทษที blot จูเนียร์ทอมผมขอโทษทีนะ ผมจะเป็นอย่างนี้ ผมแค่จะมาสอนแบบ circle เนี่ย ผมจะมาสอนนิดหน่อย แต่ผมมารีวิวแค่ตัวชื่อว่า blot นะ แต่ผมไม่ชอบอะ ผมอ่ะจะแนะนำให้คุณเล่นแบบลูอี้ก่อน แล้วก็เล่นยาต้าทีหลัง เพราะว่ายาต้ายากมาก ของยาต้ามันเป็นแบบเช่น วิธี ผมบอกไว้ให้นะ ผมไม่ชอบห้องมืดด้วย โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว มือถือชอบจะมี Wi-Fi เล่นงานอะ มองไม่เห็นอะไรเลยไงเนี่ย ผมจะตัดจบไว้ตรงนี้นะ บ๊ายบาย